6นะครับ ตัวอย่างที่ 6 เขาบอกว่า ถังใบหนึ่งนะครับ มีท่อน้ำเข้า 2 ท่อนะครับ มี 2 ท่อ ท่อที่ 1 นะครับ ถ้าเปิดท่อที่1นะครับ เพียงท่อเดียวน้ำจะเต็มถังภายใน 20 นาทีนะครับ แต่ถ้าเปิดท่อที่2นะครับ น้ำจะเต็มถังภายใน 30 นาทีนะครับ ถ้าเปิด 2 ท่อพร้อมกัน น้ำจะเต็มถังภายในกี่นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นการคิดโจทย์แบบนี้นะครับครูให้สูตรลัดเลยเนาะ สูตรลัดของข้อนี้นะครับก็คือเศษ1ส่วน t 1นะครับ เศษ1ส่วน t 1บวกเศษ1ส่วน t 2นะครับ t 1 t 2นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน t total นะครับ t total t รวมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า t 1 t 2นี่คือเข้า เพราะฉะนั้นมันจะมีหลักการอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่ามีน้ำเข้าน้ำออก สูตรตรงนี้ก็จะเป็นลบนะ กลายเป็นลบทันที ถ้ามีน้ำอันนี้เข้า อันนี้ออก ถ้าบวกทั้งคู่นะครับแสดงว่าเป็นน้ำเข้า แต่ถ้าเป็นลบก็ต้องเป็นน้ำออก โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้เนี่ย ข้อที่ 1 ใช้เวลา 20 นาทีนะครับ อันนี้คือ t 1นะ และข้อที่ 2 ก็คือใช้เวลาเพียง 30 นาทีก็คือ t 2โจทย์ให้หา t total นะครับ t total t รวมนั่นเองนะครับ t ทั้ง2นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เศษ 1 ส่วน t 1นะครับ t 1ก็คือ 20 นะครับ บวกเศษ 1 ส่วน2 t 2ก็คือ 30 นะครับ เท่ากับเศษ 1 ส่วน ตัวนี้ให้เป็น x กันแล้วกันเนาะให้เป็น x t total ให้เป็น x นะครับ เสร็จแล้วมันเป็นเศษส่วนเราจะกำจัดยังไงครับ เพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดส่วนก็คือหาคอรนอคอรนอของ 20 กับ 30 ก็คือ 60 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำส่วนให้เป็น 60 เพราะฉะนั้นตัวแรกก็เศษ 1 ส่วน 20 ตัวที่ 2 ก็เศษ 1 ส่วน 30ครูเขียนเท่ากับตรงนี้ก่อนนะครับ ก้อนนี้นะครับครูจะทำส่วนให้เท่ากันก็โดยการเอา 3 มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เอา 3 มาคูณทั้งเศษและส่วนโทษทีครับ ก้อนแรกคูณด้วย 3 ถูกต้องแล้วนะครับ ก้อนที่2นะครับ ก้อนที่ 2 คูณด้วยนะครับ คูณด้วย 2 สลับกันนะครับ คูณด้วย 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คูณด้วย2นะครับ ส่วน2โอเคนะ คูณด้วย2ส่วน2นี่ก็คือส่วน 30 ส่วนฝั่งนี้จะเป็น 1 ส่วน x นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคูณด้วยเศษ3 3ส่วน 3 ตรงนี้ข้างบนก็จะได้3ส่วน60นะครับ3ส่วน60 ฝั่งนี้ก็จะได้เท่ากับ2ส่วน60นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน x นั่นเอง ต่อฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันและจับข้างบนมาคูณกันมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็น5ส่วน60เท่ากับเศษ1ส่วน x เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงครับ ก็จะการคูณไขว้ใช่ไหมคูณไขว้นะครับ เพราะฉะนั้น x คูณ5ก็เท่ากับ 5x 60คูณ1นะครับ ก็จะได้60 เพราะฉะนั้น x เดียวก็เอา5ไปหารตลอดใช่ไหมครับนำ5ไปหารตลอดก็ได้60หาร5นะครับ ดังนั้น x เดียวนะครับ x เดียว5ตัด5ได้เลยใช่ไหมครับ5ตัด5เพราะฉะนั้น5 1 5 5 1 5 5 2 10 แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ12นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเปิด2ท่อพร้อมกัน เราก็สรุปข้อความตรงนี้นะครับ เปิด2ท่อพร้อมกัน เราจะใช้เวลาเท่ากับ12นาทีนั่นเองนะครับ ใช้เวลา12นาทีโอเคเนาะ